สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ ผลสรุปนะคะ สรุปผลหวยลาวพัฒนาเย่ดีใจด้วยนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังนะคะ ผลออกมาแล้วนะคะ ตองเก้า โอ้โห เก้าเก้าเก้านะคะ แปดสองสี่นะคะ เก้าเก้าเก้า แปดสองสี่ ไอ้ ไอ้ตัวหกตัวหน้านี่มันมีที่ขายไหม เว็บไหนขาย เอสไม่ได้ซื้อนานแล้วนะคะ นานจนจำไม่ได้แล้วค่ะ มาดูกันนะคะ เราแตกกันไหนบ้างนะคะ เข้าเด่นสองสี่เลยค่ะ เข้าเด่นสองสี่นะคะ ตัววิ่งรูดให้ สองสามนะคะ ได้สองกันเนาะ เพราะว่า อันตรายมากค่ะ ช่วงนี้แอดเจาะไม่ไปเลยค่ะ มา มาพี่น้องเลยนะคะ เก้าแปดเก้าแปด งวดก่อนนี่แอดเจาะให้นะคะ ตัวเจาะงวดก่อนตามตูดทุกงวดเลยค่ะ ถ้ามันไม่ออกแสดงว่า งวดหน้ามันต้องอยู่ในตัวเจาะนี้เราแน่เลยค่ะเนี่ย มีโอกาสสูงมากเลยค่ะ ที่มันจะอยู่ในนี้นะคะ งวดหน้านะคะ โอ้ งวดหน้าอันตรายแอดไปไม่ถูกด้วยนี่งวดหน้าหวย มาดูกันนะคะ ตารางเราแตกสามตัวนะคะ สามตัว แปดสองสี่นะคะ นี่นะคะ ตารางเราแตกแล้วนะคะ แนวนอนอย่างนี้นะคะ แอดจับให้ก็แตก ถือว่าน้อยชุดน้อยคู่แล้วนะคะ ที่แอดจับให้นะคะ น้อยสุดๆแล้วค่ะ ตั้งแต่ทำมานะคะ โอ้ เต็มๆค่ะ เพราะว่าเลขมันไม่เยอะนะคะ แต่ส่วนตัวแอดก็มีเลขบ้านเลขรถอะไรเพิ่มเติมไปอีกนะคะ ไม่รู้ใครได้สองสี่ไหมนะคะ สองสี่เนาะ อุ้ยดีใจค่ะ เลขทูบยังไม่แตกนะคะ ทูบใหม่ทูบเก่ายังไม่แตกเลยค่ะ ยังไม่แตกเลยนะคะ อู้มาโหดมาก สองสอง สองสาม สองสี่ สามสาม สามสี่ สามห้า วันนี้นะคะ โอ้ย ดวง ดวงแอดกำลังมา ดวงแอดกำลังมา งวดก่อนนี่ออกเลขบ้านนะคะ เลขบ้านเจ็ดสามเก้าเนาะ สามเก้า อุ้ย โอเลี้ยงสุดยอด งวดนี้ออกเลขรถพอ โอ้ ถ้าเจ็ดสองสี่นี่ได้เยอะกว่านี้ค่ะ ถ้าเจ็ดสองสี่มาเนี่ยค่ะ เนี่ย เจ็ดสองสี่มันมีในตารางด้วยนะคะ แต่มาแปดสองสี่ค่ะ พวกเจ็ดสองสี่ เจ็ดสามเก้า สองสองสาม อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จะเป็นตัวหลักค่ะ มีหลายหวยเหลือเกิน ไม่มีหลายนี่ โอ้มาดูสูตรสองกันค่ะมาดูสูตรสองกันอุ้ยปังมากสูตรนี้ อู้นางไปของนางเลยนะคะอู้ดูตัวเจาะเข้าสิเนี่ยถ้าใครเอามาลากนี่แปดสองสี่นะคะนี่มีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่เองนะคะแอดไม่กลับหัวให้ด้วยบุ้ย ทำแบบมั่นใจมากไม่กลับหัวให้เลยนะคะอันนี้เห็นไหมแอดเอาถ้าแอดเอาสองหนึ่งขึ้นก็ เอาสองห้าขึ้นก็เข้านะคะแต่แอดเอาหนึ่งหกขึ้นสูตรนี้มีปัญหาที่ตัวแอดแล้วค่ะสูตรหนึ่งนะคะ สูตรเดิมสองปังมากนะคะช่วงนี้เข้าตัววิ่งลูดนะคะวิ่งลูด วิ่งลูดนี่เข้าทุกงวดแล้วนะคะเข้าติดกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้างวดนะคะตัววิ่งลูดนี่เข้าติดกันมาห้างวดนะคะได้เด้งหนึ่งสองสามเด้งนะคะ โอ้ ได้หมดเลยตัวนี้ นี่นะคะสูตรเดิมสองนะคะสูตรเดิมสองน่าจับตามองแล้วนะคะแต่ว่ามันเดินดีมาห้างวดแล้วนะคะเท่าใดก่อนเดี๋ยวนับใหม่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะห้างวดนะคะสูตรเดิมหนึ่งคือตายดับแนวเนาะบาทนี่สูตรเดิมหนึ่ง มาสี่มาชนกันกับไอ้นี่อีกนะคะ สี่ชนกันกับ เอาเลขดับเฮ้ยเลขดับเอาอยู่เฮ้ยเลขดับเอาอยู่เฮ้ย เอาเลขดับนะคะ เลขดับดับอยู่นะคะงวดนี้ให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะดับเจ็ดดับอยู่นะคะดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะถ้าดับถ้าดับอยู่นี่ก็อยู่เลยนะคะแต่ถ้าไม่อยู่นี่ก็คือมาแบบเด้งๆเลยเนาะหลายครั้งแล้วค่ะที่แอดสองสามงวดนี่ไหมที่มันเนี่ย ถ้าได้มาแล้วมาเด้งเลยนะคะแต่ถ้าไม่มาก็คือขาดไปเลย โอ้ แสดงว่า งวดต่อไปก็คงจะดับอยู่นะคะ เพราะว่าจะดับอยู่ประมาณห้างวดค่ะห้างวดนะคะหวยลาวแอดสังเกตสังเกตสูตรตัวเองทำมาแล้วค่ะ จะดับอยู่ประมาณเต็มที่ห้างวดค่ะแล้วก็จะหลุดไม่งวดก็สองงวดแล้วก็จะเดินยาวนะคะ สำหรับเลขดับนะคะ เอานะคะเจาะไม่แตกนะคะงวดหน้าน่าจับตามองมากนะคะตัวจับพวกนี้เพราะเอ้ยตัวเจาะพวกนี้นะคะเพราะว่าแอดเห็นมันตามตูดตามตูดเราตัวเจาะนะคะทุกงวดทุกงวดจริงๆค่ะ งวดนั้นก็สามเก้าแล้วงวดนี้ก็มาเก้าแปดเอ้างวดหน้ามันต้องอยู่ในนี้แล้ววะ งวดหน้าตัวนี้ สามสี่ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะใครแตกสามตัวตรงนะคะแอดดีใจด้วยนะคะแตกสามตัวสองแปดสี่เป็นหวย หวยไม่สวยเนาะ โอ้แต่ดีใจสองสี่มากค่ะดีใจมากๆขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง เลขทูปไม่แตกขออภัยเด้องวดหน้าเอากันใหม่ค่ะก็ตามเหนื่อยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้แอดตามเลขทูปเหนื่อยมากค่ะ ไปแปดหนึ่งสามแล้วก็มาแปดหนึ่งเจ็ดไปศูนย์หนึ่งเจ็ดก็มาแปดหนึ่งเจ็ดค่ะ สุยดวงยังดวงดวงจะมาถูกลาวมั้งเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้กัน ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ